วันนี้ผมจะมาแนะนำรอกอีกตัวหนึ่งซึ่งครองใจนักตกปลาสายจิ๊กมาอย่างยาวนานเลยก็คือเจ้ารอก GT Jigger ต่อท้ายซีรีส์เรียกว่า Type S Type S เนี่ยก็คือย่อมาจาก Silver นั่นเอง
สนใจสอบถามหรือสั่งซื้ออุปกรณ์ตกปลา คลิกที่รายละเอียดข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ
โทนสีนะครับแตกต่างจากตัวเก่าอย่างเห็นได้ชัดเลยก็คือ เราถอดโทนสีทองออกไปแทนที่ด้วยโทนของสีเงินนะครับแล้วก็ จุดเด่นที่สำคัญเลยก็คือ เจ้า knob ตัวนี้นะครับเป็น knob ทรงแคปซูลซึ่ง ถูกออกแบบมาได้อย่างลงตัวมากๆเลยเพราะว่ามี balance ให้ด้วยนะครับเห็นไหมครับทำให้ท่านมั่นใจว่าในทุกจังหวะการหมุนเนี่ย เวลาท่านเข้าไปหารอกเนี่ย knob ของท่านก็จะอยู่ ตรงองศานี้ นะครับทุกจังหวะการหมุนเลยนะครับไม่ว่าเราจะเข้าไปหารอกจะจับตอนไหนเนี่ย knob ก็จะอยู่ในองศานี้ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็จะมั่นใจได้ว่าเวลาทุกครั้งในการอัดปลานะครับ เราจะจับรอกได้อย่างมั่นคงและก็แข็งแรงนะครับแล้วก็มีกำลังในการอัดได้อย่างแน่นอน ส่วนสเปคก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับกับกำลังเบรก16 กิโล ซึ่งเพียงพอกับการตกปลาทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันอย่างแน่นอนนะครับส่วนสเปคของสายนะครับก็ สาย P2 300 นะครับ P3 260 P4 220 นะครับโดยประมาณอันนี้อยู่ที่หน้าตัดของสายแต่ละยี่ห้อด้วยมาดูทางด้าน ฝั่งฝาปรับหน่วงนะครับตัวนี้ก็เป็นระบบแม่เหล็กนะครับภายใน ปรับความละเอียดได้ถึง 12 ระดับนะครับความละเอียดปรับได้ถึง 12 ระดับตัวนี้นะครับถ้าใครจะเอาไปตีเหยื่อปลอมผมบอกได้เลยว่าทำได้ดีไม่แพ้กันเลยเพราะว่าภายในถูกหน่วงด้วยระบบแม่เหล็กแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ท่านดู เห็นไหมครับ เป็นระบบแม่เหล็กแบบนี้ เพียงแค่ท่านเปลี่ยนเป็นแขน balance แบบคู่นะครับก็สามารถนำไปตีเหยื่อปลอมได้แล้วนะครับส่วนที่ท่านสาย jig โดยเฉพาะผมบอกได้เลยว่าตัวนี้บางครั้งเนี่ยปลาขึ้นห่างฝูงไกลออกไปสักนิดนึงก็สามารถ cast เหยื่อ jig ได้ระยะพอสมควรเลยนะครับเรียกว่าสามารถแก้ขัดไปได้นะครับ เวลาเรา ปลาขึ้นห่างจากเรือออกไปนะครับก็ แนะนำรอกที่ดีไว้ตัวหนึ่งด้วยนะครับกับรอก GT Jigger Type S ตัวนี้ ผมจะพามาดูภายในกับเจ้ารอก GT Jigger Type S รูปลักษณ์ภายนอกก็น่าจะได้เห็นผ่านตาไปบ้างแล้วนะครับ ก็จะมีที่เปลี่ยนแปลงอะไรก็คืองอบ ที่เป็นทรงรักบี้แบบนี้นะครับ แล้วก็ สีจากที่เคยเป็นเฉดสีทองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเงินเป็นหลัก เดี๋ยวผมจะพาไปดูภายในกันเลยว่า มีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ฝาข้างนะครับ ก็ยังเปิดง่ายเหมือนเดิมนะครับ ก็คือใช้วิธีดันขึ้น แบบนี้นะครับรอกที่เปิดฝาข้างทุกตัวจำเป็นต้องเปิดในลักษณะนี้นะครับนี่เพราะว่ากัน spool เนี่ยหล่นพื้นก็เอามือดัน spool เอาไว้นะครับเมื่อเราถอดฝาข้างออกมาแล้วนะครับ ภายในก็จะมี แม่เหล็กแล้วก็มีตลับลูกปืนแบบนี้นะครับแม่เหล็กก็จะเห็นว่า มีทั้งหมดอยู่ 10 จุดเลยนะครับแม่เหล็กเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยรอกตัวนี้ผมก็บอกได้เลยว่าท่านไปเปลี่ยนเป็นแขนคู่ตีเหยื่อปลอมก็สามารถที่จะทำได้ดี ไม่แพ้รอกตีเหยื่อปลอมทั่วไปเลยแล้วที่สำคัญก็คือได้ความแข็งแรงมาด้วยนะครับ นี่คือเจ้า spool หลอดเก็บสายจะเห็นว่าเป็นแบบชิ้นเดียวเลยนะครับ เป็นแบบแกนยาวในแบบนี้นะครับหลายๆท่านก็จะเห็นว่าในรอก แกนยาวแบบนี้มันจะได้ความแข็งแรง แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีตลับลูกปืนมาให้ด้วยรอกตัวนี้นะครับตามสเปคแล้วเนี่ยให้ลูกปืนมาถึง 10 ตลับ แล้วก็ลูกปืน anti reverse อีก 1 ตลับ ก็ทั้งหมดจะเป็น 10+1 เมื่อถอดฝาข้างออกแล้วนะครับตอนนี้ก็จะมาถอดทางฝั่งมือหมุน ก็ต้องถอดน็อตยึดเพจก่อนนะครับ แล้วก็ถอดเพจออกก็จะถอดน็อตยึดแขนตัวนี้นะครับ ใช้ ประแจเบอร์ 10 ตัวนี้หมุนขวาก็เป็น ขันออกทวนเข็มนาฬิกาเป็นเกลียวปกติรอกหมุนขวาถ้าเป็นรอกหมุนซ้ายก็จะเป็นเกลียวซ้าย เมื่อคลายแล้วก็ถอดน็อตออกให้ท่านใช้มือนะครับ กด Star Deck ไว้ก่อน เพราะใต้ Star Deck เนี่ยจะมีสปริงอาจจะทำให้ Star Deck ท่านกระเด้งออกมาได้นะครับ แล้วก็ยกแขนขึ้นมานะครับ มันยกแขนออกแล้วนะครับ ค่อยๆ คลายมือนะครับ เพื่อให้ Star Deck เนี่ยเห็นไหมครับ มันจะค่อยๆดันตัวเองมานะครับ เมื่อถอดแล้วนะครับ ตรงนี้จะมีแหวนอีกหนึ่งตัวนะครับ บางๆ อยู่ที่ระหว่างแขนกับ Star Deck นะครับ ต้องระวังด้วยนะครับ อาจจะติดหล่นหายได้นะครับ อันนี้ก็เป็น Star Deck นะครับ ตรงนี้มีชุดเสียงอยู่ภายในนะครับ แล้วก็จะมีสปริงนะครับหลายๆท่านอยากเห็นข้างในมันเป็นยังไงนะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังสูงแค่ไหนเดี๋ยวผมจะลองรื้อให้ดูนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ จะมีตัวล็อกนะครับ ให้ท่านค่อยๆใช้เครื่องมือนะครับ ถอดตัวล็อกออกก่อนนะครับแบบนี้นะครับ ต้องถอดด้วยความระมัดระวังนะครับ นี้นะครับถอดตัวล็อกออกมาแล้ว ในนี้นะครับเป็นชุดกรีดเสียง Star Deck นะครับ ให้ถอดพลาสติกตัวครอบนี้ออกนะครับ ก็จะเห็นเป็นสปริงพร้อมหมุดนะครับเนี่ยตัวเล็กมากนะครับ มันเล็กมากดูขนาดปลายเครื่องมือผมนะครับ เล็กมากๆเลยเท่าเม็ดข้าวสารเลยนะครับต้องระวังให้ดีนะครับตัวนี้ เป็นชุดกรีดเสียงใน Star d a c นะครับจะหายได้ง่ายมากนะครับถ้าไม่จำเป็นชุดนี้ก็พยายามอย่าไปยุ่งกับมันนะครับเมื่อเรารื้อออกมาแล้วก็ยก Star d a c ออกแล้วก็ให้คลายตัวนี้ออกหรือจะเป็นเกลียวนะครับเป็นตัวขันเบรกนะครับตัวนี้ เมื่อถอดออกมาแล้วนะครับก็จะพบกับแหวน ประกบนะครับแหวนประกบแบบนี้2ชิ้นนะครับแหวนเรียบอีก1ชิ้นนะครับแล้วก็จะเข้าไปเจอลูกปืนแล้วคราวนี้เราก็มาเริ่มถอดน็อตได้เลย น็อตนี้ก็จะมีด้านในอยู่3ตัวนะครับก็คือ ตรงจุดนี้ จุดนี้นะครับแล้วก็จุดนี้ต้องจำให้ดีนะครับน็อตสั้นและยาวไม่เท่ากันตัวที่อยู่หลังสุดจะเป็นตัวสั้นสุด เสร็จแล้วก็ มาถอดน็อตยึดฝาข้างทางด้านนอกนะครับที่มีอยู่2ตัว นะครับ มี2จุดนี้นะครับก็ มาถอดน็อตครบทั้งหมด5ตัวแล้วนะครับให้ค่อยยกฝาขึ้นนะครับ ให้จับตรงบริเวณนี้นะครับที่ปรับหน่วง แล้วค่อยๆขยับนะครับแล้วยกขึ้น โอเค เมื่อท่านยกฝาขึ้นมาแล้วนะครับ ที่จะติดมากับฝาก็คือตัวนี้นะครับ ตัวที่ทำงานคู่กับลูกปืนกันตีกลับที่เป็นปลอกนี่อย่างนี้นะครับ จะติดออกมาด้วยให้ท่าน ยกออกมาก่อนแยกออกมานะครับ แล้วก็จะพบกับลูกปืน อีกหนึ่งตลับที่อยู่ทางด้านบนนี้นะครับ ก็ ด้านนี้นะครับ ก็แยกออกมานะครับ พยายามจำตำแหน่งให้ได้นะครับอาจจะซับซ้อนนิดนึงแต่ก็ไม่ยากจนเกินไปนะครับอันนี้ก็จะเหลือแต่ฝาเปล่าแล้วนะครับข้างในตรงนี้ก็จะมี ลูกปืนกันตีกลับนะครับแล้วก็ลูกปืนประคองพีเนียนตัวบนนะครับ ในชุดนี้นะครับ ลูกปืนของเจ้า GT Jigger Type S ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นลูกปืนแบบปิดนะครับมีเฉพาะบางจุดนะครับที่จะใช้ลูกปืนแบบ ฝาเหล็กอย่างนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่ จะใช้ลูกปืน ซีลยางแบบนี้นะครับลูกปืนซีลยางฝาส้ม แบบนี้นะครับเพื่อป้องกันน้ำเข้าไปภายในแล้วก็ลูกปืนของท่านเนี่ยก็จะมีอายุการใช้งานที่ยาวเฟืองนะครับที่ค่อนข้างใหญ่เลยเสานะครับเป็นแบบสแตนเลสนะครับตัวนี้เป็นเสาสแตนเลสภายในมีการเจาะรูนะครับตรงนี้เจาะรูลดน้ำหนักมาถอดถึงตรงนี้แล้วนะครับให้ค่อยๆยกเฟืองออกมานะครับ เวลายกนะครับต้องระวังผ้าเบรกด้วยนะครับ ให้ยกแบบนี้นะครับวางเฟืองลงท่านก็จะเจอกับชุดของผ้าเบรกนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะแยกผ้าเบรกให้ดูเลยครับอันนี้จานกดเบรก อันนี้ผ้าเบรกนะครับเป็นแบบคาร์บอน อันนี้จะเป็นตัวกรีดเสียงนะครับเป็นชุดกรีดเสียงเวลาปลาลากนะครับ แล้วก็จะเจอกับผ้าเบรก นะครับ แล้วก็เจอกับชุดกรีดเสียงอีก1ตัวนะครับ แล้วก็เจอกับผ้าเบรก นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเฟืองซึ่งเป็นหัวใจหลักๆของรอกตัวนี้เลยจะเห็นได้ว่า ทำมาจากทองเหลืองนะครับที่ใหญ่มากๆเลยนะครับ ทำไมถึงทำจากทองเหลืองนะครับเพราะสาเหตุอยากได้ความนุ่มนวลซี่ฟันก็จะออกแบบมาได้ลึกนะครับ ออกกับการตกปลาทั่วๆไปอย่างแน่นอนนะครับรองรับสาย PE4 เนี่ยได้สบายๆเลยเฟืองขนาดนี้นะครับ อ่ะ อีกตัวต่อมาก็คือ Pinion Gear นะครับก็จะยกขึ้นมาตรงๆได้เลย นะครับ เดี๋ยวผมจะแยกให้ดูเป็นชัดๆก่อนอันนี้เป็นสปริงนะครับ อันนี้ Pinion Gear นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นทองเหลืองเหมือนกัน จะเห็นได้ว่า ออกแบบซี่ฟันเฟืองมาค่อนข้างใหญ่เลยนะครับทำให้การหมุนนี่ smooth แน่นอนนะครับแล้วก็เฟืองไม่ล้มง่ายๆ นะครับ นี่ก็เป็นเฟืองของเจ้า GT Jigger นะครับ คราวนี้มาดู step ต่อไปก็คือ ก็จะเจอกับผ้าเบรกนะครับที่อยู่ล่างเฟืองแบบนี้นะครับ แล้วก็ จะเป็นตัวเตะนะครับ จานเตะ ก็จะเป็นสแตนเลสนะครับแบบนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะไปดูที่เสานี้นะครับก็จะมีน็อตยึดอยู่3ตัวนะครับ ตรงเสานี้นะครับ ก็ทำการถอดน็อต 3ตัวนี้น่าจะความยาวไม่เท่ากันเหมือนกันนะครับ โอเคเมื่อถอดน็อตยึด3ตัวแล้วก็ยกเสาขึ้นมานะครับแบบนี้นะครับก็จะเจอกับ Idle Gear นะครับก็คือเฟืองที่ขับตัวเกียร์สายนะครับทางด้านล่างนี้นะครับ ทางด้านล่างนี้ก็จะมีลูกปืนอยู่ด้วยนะครับ จะเป็นแบบนี้ ในชุดนี้นะครับจะมีน็อตยึดอยู่ทางด้านล่างนี้ถ้าท่านต้องการถอด ในตัวลูกปืนนี้นะครับ ก็วิธีง่ายๆนะครับ เป็นทริคง่ายๆหลายๆท่านบอกว่าถอดแล้วทำไมเสามันหมุนตามไม่มีอะไรจับนะครับอย่าไปใช้คีมล็อกหรืออะไรจับนะครับทริคง่ายๆนะครับให้ท่านใช้แขนหมุนเนี่ยนะครับ แล้วก็เอาเสาใส่ลงไปนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วทำการถอดน็อตตรงนี้ถ้าท่านจำเป็นต้องถอดเพื่อต้องการ maintenance ลูกปืนนะครับ ทำการถอดน็อตออกมานะครับ แล้วก็จะมีลูกปืน มีตัวยึดนะครับแล้วก็จะเป็น ตัว Idle Gear นะครับ ตัวเฟืองพลาสติกตัวนี้ทำจาก Superlene นะครับ ซี่ฟันออกมา ออกแบบมาแข็งแรงมากนะครับ ตรงลูกปืนนี้นะครับก็จะมีบูทเล็กๆอยู่นะครับ บูทเล็กๆเพื่อประคองหัวน็อตนะครับที่เป็น taper ต้องระวังให้ดีนะครับอาจจะมีการหายได้นะครับ เวลาถอดต้องระวังนะครับ เมื่อถอดชุดนี้ออกแล้วนะครับเราก็จะมาเจอกับชุดยกนะครับตรงนี้ ง่ายๆนะครับมีน็อตยึดอยู่2ตัวนะครับตรงนี้ ทำการถอดได้เลยนะครับแต่เวลาตอนถอดนะครับ จะมีสปริงอยู่นะครับให้ท่านใช้มือกดสปริงกดตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้สปริงเนี่ยกระเด้งนะครับ ออกไปแล้วก็ ตัวประคองพีเนียนนะครับก็ยกออกนะครับที่มีเสาอยู่ นะครับเสร็จแล้วให้ค่อยท่านให้ค่อยคลายมือนะครับ พร้อมกับดันสปริงนี้ขึ้น แค่นี้เองนะครับสปริงก็จะหลุดจากตำแหน่งบล็อกแล้วเห็นไหมครับ นี่เป็นในตัว อยู่ในชุดยกนะครับ นี่ก็จะเป็นสปริง นะครับ ทำจาก Superlene นะครับพวกนี้ สปริงก็ทำจากสแตนเลสนะครับ ไม่หักง่ายๆนะครับไม่ล้าง่ายๆนะครับสปริงตัวนี้ ก็จะมีกับจะพบกับลูกปืนที่อยู่ตรงนี้นะครับทำการยกขึ้นมาได้เลยนะครับ ดันขึ้นมาอย่างนี้ได้เลย นะครับก็จะเป็น ลูกปืนประคอง pinion gear นะครับอยู่ตรงนี้ อยู่ตรง body นะครับ เสร็จแล้วนะครับตรงนี้ ก็จะมี ตัวน็อตยึดแป้นกดนะครับ อยู่ทางด้านในนี่นะครับก็ทำการคลายออก ก็จะ ถอดแป้นกด free spool ได้เลย นะครับมีน็อตยึดอยู่ก็คลายออกมาเลยนะครับ น็อตนะครับก็จะ เป็นตัวนี้นะครับพร้อมกับแป้นกด ที่ทำงานอยู่คู่กัน นะครับ ตัวนี้ ถอดออกมาแบบนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็หมดแล้วนะครับกับชุดยกคราวนี้ก็จะมาดูที่ตัวเกียร์สายนะครับ ถอดชุดตัวเกียร์สายตรงนี้ ก็จะต้องอันดับแรกคือถอดตัว ฝาครอบเขาควายก่อนนะครับ เมื่อคลายเสร็จแล้วให้ใช้มือหมุนๆนะครับจนเกลียวจนหมดเกลียวนะครับ สังเกตดูภายในด้วยนะครับว่าตัวนี้มีแหวนหรืออะไรอยู่ไหมนะครับเพราะบางรุ่นจะชอบมีแหวนอยู่ภายในนี้นะครับ ตัวนี้ทำจากสแตนเลสนะครับ ฝาครอบเขาควายทำจากสแตนเลสนะครับ แข็งแรงไม่แตกหักง่ายนะครับไม่ขึ้นสนิมนะครับ อ่ะคราวนี้ก็จะ มาเจอกับเขาควายแล้วนะครับ ถอดเขาควายออกมา นี่นะครับ ก็เป็นสแตนเลสเหมือนกันนะครับ ไหลออกมาพอดีนะครับ และ ถอดตัวนั้นแล้วนะครับก็ สามารถยกชุดนี้ออกมาได้เลยนะครับ ชุดตัวหนอนตัวเกียร์สายนะครับ แล้วก็ line guide นะครับก็จะมีตัวประคองอยู่ก็แค่ ดันออกมาได้เลยนะครับคีมแล้วก็ดันเบาๆแค่นั้นเองนะครับ เมื่อขยับแล้วก็ให้ใช้ เครื่องมือค่อยๆดันออกนะครับแบบนี้ ไม่ต้องออกแรงดันมากนะครับ เพราะอาจจะเป็นรอยได้นะครับ แล้วก็ถอด ตัว line guide นะครับ ก็คือตัวเกียร์สายนั่นแหละ ครับ ตัวนี้ ทำจากพลาสติกเกรดสูงเลยนะครับ ส่วนที่ ตรงที่สายผ่านนะครับตรงรู line guide เนี่ย ตรงนี้ทำจากซิลิคอนนะครับในรูนี้ทำจากซิลิคอนเพราะนั้นเนี่ยจะ สายไม่สามารถที่จะบาดได้อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ คลายความร้อนได้ดีนะครับตรงตัวนี้ แล้วก็ ตัวประคอง line guide นะครับก็เป็นสแตนเลสอย่างนี้นะครับ คราวนี้ก็เหลือ body เปล่าๆแล้วนะครับของเจ้า GT Jigger ตัวนี้ body นี่ก็ทำจากวัสดุ ไซออน นะครับเกรดสูงนะครับของเราซึ่งจะทนต่อน้ำเค็มมากๆเลยนะครับ เป็นวัสดุที่ทาง โรงงานของเราเนี่ย ได้คิดค้นขึ้นมานะครับวัสดุตัวนี้ สีก็ออกแบบมาได้หนา ดีเลยนะครับสีนี่ผมบอกได้เลยว่า ดีกว่าตัวเก่าอย่างแน่นอนนะครับสีทนกว่านะครับอ่ะเมื่อกี้จุดหนึ่งที่ค้างเอาไว้ยังไม่ได้รื้อให้ดูนะครับก็คือตรงเจ้าตัวเกียร์สายนี่นะครับตรงนี้ก็จะมี pinlock อยู่นะครับ จะมี pinlock อยู่นะครับแบบนี้ให้ท่านถอด pinlock ตัวนี้ออกเลย นะครับใช้ไขควงแฉกตัวเล็กๆนะครับ ต้องระวัง ตัวพินล็อกกระเด็นหายนะครับ นี่นะครับ พอถอดแล้วก็จะมีพินล็อกอย่างนี้นะครับ ก็จะเจอกับแหวนอีกตัวหนึ่ง นี่นะครับแหวน แล้วก็จะมีลูกปืน นะครับ แล้วก็ยกปลอกออกได้เลย ยกปลอกออกแล้วนะครับตรงนี้ก็จะ ตรงนี้นะครับจะเป็นหมุดแบบนี้นะครับ ให้ถอดหมุดออกได้เลยแล้วก็ จะเจอกับ พลาสติกขับเฟืองเกียร์สายนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะมีลูกปืนอีกหนึ่งตลับตรงนี้จะเห็นว่าจะมีลูกปืนค่อนข้างเยอะเลยนะครับรอกตัวนี้ สุดท้ายแล้วนะครับก็คือตัวหนอน เกียร์สายนะครับก็จะเป็น วัสดุสแตนเลสนะครับ แข็งแรงทนทานมากๆเลย นะครับดูร่องออกแบบมาได้อย่างลึกเลยนะครับ เพียงพอการใช้งานตกปลาแน่นอนนะครับ เห็นภายในกันทุกชิ้นแล้วนะครับว่ารอก GT Jigger ตัวนี้มีอะไรดีนะครับสมคุ้มค่าราคา อย่างแน่นอนนะครับก็ฝากรอกดีๆแบบนี้ที่คุ้มค่าจริงๆไว้ด้วยนะครับกับเจ้ารอก GT Jigger Type S ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่จากพวกเราเด้อค่ะ บ๊ายบาย